ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Khlong Toei Street ครับผม คู่นี้เป็นคู่พิเศษครับ ด้วยเรามีนักชกหนึ่งคนที่น้ำหนักเกิน แปดสิบ กิโล หาคู่ชกไม่ได้ และมีนักชกคนหนึ่งเสนอตัวชกโดยแบกน้ำหนักเราน้ำหนักเท่าไหร่ แบกน้ำหนัก สามสิบ โลครับ แต่คนนี้ดีกรีเป็นนักชก อาชีพกี่ไฟต์ ยี่สิบกว่าไฟต์ มวยไทย จะชกในกติกาสากล หนึ่งยกสามนาที บอล ยอมรับไหมชกกับน้องอาชีพน้องอาชีพมวยไทยแต่ชกกติกาสากล ใจสู้ไหม
สู้ครับ
พร้อมนะพี่เขาใหญ่กว่ากลัวไหม จบกันต้องเป็นพวกกันนะสามนาทีเต็มที่นะเต็มที่นะคู่นะสากลนะชนหมัดหน่อยครับ ถอยหลังครับ น้ำเงินพร้อมแดงพร้อมไป ไม่มีอะไรกลัวแล้วบอล
โปเตโต้